สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
จันทร์ถึงศุกร์นะครับพบกับรายการอาหารที่มีพิธีกรตั้งสี่คนมีงบประมาณมากมายมหาศาลสุดจักรวาลในโลกนี้
อ่า
แล้วต้องต้องต้อง
เอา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 
หยุดหยุดเลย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 
ถ้าเงินไม่เยอะจะจ้างตั้งสี่คนเหรอครับ
ใช่ใช่ก็ตอนนี้ก็
แล้วคิดดูดิทุกๆปีอะค่าตัวเพิ่มขึ้นสองเท่าสองเท่าสองเท่า
ใช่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 
เฮ้ย
สองเท่า
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
โอ้โห อันนี้กดไลค์นี่
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่น่าเชื่อเลย
กดไลค์อันนี้กดไลค์
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นใจเย็นอย่ากดดันอย่ากดดัน
อันนี้กดไลค์
เพราะว่าไม่ต้องกังวล
นี่ก็ปีใหม่แล้วก็สองเท่าไปแล้ว
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่ต้องไปกังวลครับก็กะเอาออกสักคนนึงไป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 
เออ เออเป่าเป่ายิงฉุบกันเถอะ
ไม่ต้องเป่าหรอกไอตัวพูดนี่แหละ
เฮ้ยอย่า ผม
อ่า
เอาดาวโอเคค่าค่าตัวลดลดท่วมภาพ
ช่วงนี้ผมเดี๋ยว ผม ผมผมออกไม่ได้ช่วงนี้ผมกรอบมาก
โอเคโอเคอยู่ต่ออยู่ต่อ
กรอบกรอบช่วงนี้เป็นไง
ช่วงนี้ตึงเปี้ยเลยครับ
ตึกเปียเลยช่วงนี้เป็นไง
ไม่เป็นไรผมคิดสอง ผมคิดสองเท่าแต่ทำอาทิตย์ฟรีอาทิตย์หนึ่งละกัน
โอเคโอเคเหมือนเดิมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนเดิมไม่เป็นไร โอ้โห
จดหมายครับ
โอ้โหนี่รีบทำงานเลยนะกะไปก็กะกะยังอยู่
ขยันเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ดิฉันครูครูรัก
อ๋อ
จากโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยค่ะ
อ๋อ โอ
โอ้โหดี้
ยกลัวกลัวเออน่ารัก
น่ารักอ่ะ
ดิฉันพบแต่ความน่ารักความน่าเอ็นดูของเด็กทุกทุกวันเลย
เออ
ครับ
เออ
เริ่มจากน้องเนยก่อนค่ะ
ว้าวน้องเนยรักโลก
อืม น้องเนยอีกแล้ว
อืม น้องเนยดิฉันก็บอกว่าน้องเนยน้องเนยเล่านิทานให้ครูฟังหน่อยสิคะ
อืม อืม
อ่า
น้องเนยก็บอกว่าได้ค่ะ
โอ้ยน่า
น้อง
เฮ้ยโอ้โหเนยตอบเสียงงี้เด็ด
รักอ่ะ นี่เลยเขียน
เออ
ดวง
มาอย่างนี้เลย
ภูเขาลูกหนึ่งปลูกต้นชาเขียวเต็มไปหมด
โอ้โหคิดตามไป
ทุกแห่งหนทุกตำบลใด
เออ
หันหน้าไปทางไหนก็มีแต่ต้นชา
โอ้โห
ชาหน้าชาหลังซ้ายก็ชา
เออ
ขวาก็ชา
แย่แล้ว
จบค่ะ
อ้าว
โอ้โห
มันจบซะดีๆ
ดิฉันก็เลยถามว่า
เออ
เออ
นิทานอะไรของน้องเนยนะคะ
เออ
เออ
นิทานชาดกค่ะ จากนั้น
ไม่วิจารณ์ได้ไหมเรื่องนี้
เออนี่ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
จากนั้นน้องภูมิก็ยกมือขึ้นขอพูดบ้าง
อ๋อ
เออ
ครูครับ
เออ
เออเออ
เมื่อเช้าผมดื่มแบรนด์ลังนกครับ
เฮ้ย
ว้าวทำไมอ่ะ
และอ่าฉันก็ถามว่าแล้วยังไงล่ะคะ
เออเออเออ
เออ
ยังไม่ทันเปิดตู้เย็นเลยครับ
เออ
อืม
หกล้มหัวขมำทิ่มเลยครับ
เอาทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ครูก็ถามว่าทำไมล่ะ ผมเจอซุปไก่สกัดครับ
ทำไมอ่ะ อ๋อกะจะไปดื่มแบรนด์ลังนก
เออ
อ๋อเจอซุปไก่
เจอซุปไก่สกัด
ซุปไก่สกัดซะ
รายการซะก่อน
ตาสกอต
ก่อน อ่า
ไปซะก่อนเลยโอเคโอเค
อืมเออ เออเออ
อู้แต่แต่แบรนด์กับสกอตนี่สกัดกันนะ
โอ้
อ่
เอ
โอเคโอเคโอเค
า
อ
ดิฉันก็เลยอยากจะถามว่า
เออ
จังหวัดแพร่
อืม
เออ
กินอะไรดีคะ
โอ
โอ้โห
้
ครูคนนี้ก็สอนนักเรียนเด็ดเหลือเกินนะฮะ อ่ะจะไปแพร่เนี่ยหน้านี้หนาวหนาวขนาดนี้
ครับ
โอ้โห
คุณอ้อเป็นไงแพร่ตอนนี้
อืม อืม
แพร่เนี่ยที่เที่ยวทางธรรมชาติเยอะมากนะฮะ
เหรอ
อืม
โอ้โหแล้วต้นมงต้นไม้สวยงามมากจริงๆ
แต่แพร่นี่สวยจริงๆนะถ้า
ใช่
สวย
ไปปั๊บมันเป็นเมืองเก่าๆแล้วก็จะมีรถ
ใช่
โอ้โห
รถเลื่อนอ่ะรถคล้ายๆรถส่วนตัวรถลากๆๆๆๆจะพาไปเที่ยวทุกที่
บอกได้เลยว่าแล้วบ้านอ่าบ้านที่จังหวัดแพร่นะครับจะคือจังหวัดแพร่เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยที่ผลิตไม้สักมากที่สุดในประเทศไทย
อืม สวยมาก
คุณมีบ้านอยู่นั่นด้วย
อืม ใช่
หนูมีมีมีบ้านอยู่เป็นบ้านไม้สักทองครับอา
อ่า เออ
โอ้โ
นี่ไม่ไม่
โหขนาดนั้นเลย
ห
ธรรมดาครับไม่ใช่
จริง
กี่ล้านกี่ล้าน
ธรรมดา
ๆอะไรนะ
กี่
ฮะ
ละละล้านล้านเดียวซื้อได้ล้านเดียว
อ๋อ
เอาเหรอ
เออเหรอฮะ
อ่า
ร้านหนึ่งร้านนึงก็ได้ได้ใหญ่เลย
อ่า ข้างหน้าติดอะไรฮะ
ข้างหน้าข้างหน้าติดประตูบ้านเลย
อ๋อข้างหลังอะครับ
อ่า
ข้างหลังก็จะเป็นลานจอดรถคือบ้านบ้านบ้านหนูมีมีเสาต้นเดียวด้วย
ติดอะไรฮะ อ๋อ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หมายความว่าบ้านใหญ่มากเสาเริ่มเลยดิ
เจ๋งเลย
เออเสาต้นเดียวครับแล้วก็
แล้ว แล้วเวลาจะกินอาหารทำไงฮะ
ตรงๆขึ้นไปเขาจะมีจอกจอกมาเล็กๆเนี่ย
นั่นศาลพระภูมิ
ศาลพระภูมิศาลพระภูมินะฮะแต่ถ้าเกิดไปแพร่นี่อันนี้เรื่องจริงแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
จริงๆอืม
ท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าไม่ไปกินร้านนี้
ถือว่า
ถือว่าผิด
จังหวัดแพร่นะครับร้านสวนไซทองนะครับไส้กรอกเผาเตาดินจังหวัดแพร่ครับ
โอ้โห
วิธีการเดินทางนะฮะเราจะใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะมุ่งหน้าไปทางแพร่ครับสังเกตหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับให้ไปกลับรถตรงปั๊มซัสโก้นะครับพอกลับรถเสร็จปุ๊บวิ่งมาอีกห้าสิบเมตรครับร้านนี้จะอยู่ซ้ายมือเลยครับถ้ามาแพร่นะครับไม่กินไส้กรอกเผาเตาดินนะครับถือว่าผิดครับ ร้านนี้เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับคุณผู้ชม คุณศักดาเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ ที่ชอบทานอาหารเหนือเป็นอย่างมากวันหนึ่งเขาคิดว่าเขาเฮ้ยอยากทำธุรกิจ
อืม
ก็เลยคิดจะทำไส้กรอกดีกว่าเดี๋ยวต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนคือไส้อั่วเนี่ยคนในจังหวัดแพร่เขาจะเรียกกันว่าไส้กรอกนะครับ
อ๋อมันคือไส้อั่ว
อืม
ไส้อั่ว
นั่นเอง
ถูกต้องก็คือไส้อั่วเนี่ยเป็นอาหารเหนือครับทีนี้คุณศักดาก็เลยคิดค้นสูตรไส้กรอกขึ้นมาครับโดยคิดแบบเฮ้ยยังไงดีเป็นเวลาสามเดือนครับก็ได้สามสูตรที่ดีที่สุดแล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้
นั่นแหละ
อืม
เลยครับ
อืม
วิธีทำของเขานะฮะเขาจะเตรียมเครื่องนะครับจะมีตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะรากผักชีหอมแดงนะครับข่ากระเทียมกะปิพริกแห้งขมิ้นและเกลือครับ
อือฮึ
<coughs> น้ำมะโม่นะฮะแล้วก็จนแหลกเป็นพริกสดทั้งหมดเลยนะฮะเก็บไว้ก่อนนะครับพอจากนั้นเขาก็จะนำพริกสดเนี่ยฮะมาผสมกับหมูบดครับแล้วก็พอผสมกันเข้ากันดีนะฮะเขาก็จะมาใส่เครื่องครับ ยัดไส้เข้าไปเลยนะฮะจากนั้นก็นำไปย่างโดยใช้เตาดินครับ เคล็ดลับของที่นี่เลยนะฮะเขาจะใช้หมูที่มีมันน้อยนะครับ
อืม
และเวลาย่างเนี่ยเขาจะใช้เตาดินในการย่างครับแล้วก็ใช้ถ่านไม้เท่านั้นจะทำให้ไส้กรอกในเวลาย่างเนี่ยมันละอุไปทั่วเลยนะฮะแล้วก็จะส่งกลิ่นหอมออกมาเลยครับคุณผู้ชมครับไส้กรอกเผาเตาดินที่จังหวัดแพร่เนี่ยนะฮะเขาขายราคากิโลกรัมละสามร้อยบาทนะฮะ
ไอ้ ครับ
แล้วก็ร้านสวนไซทองไส้กรอกเผาเตาดินเนี่ยเขาเปิดแปดโมงเช้าจนกระทั่งถึงห้าโมงเย็นแต่วันนี้เฮียศักดาบอกเอามาเล
นี่
ย
เฮียศักดาครับเฮีย
เฮีย
ครับผม
ศักดาอร่อยไม่อยากลองครับ
อร่อยอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่ายุ่งเลยนะ
โอ้โห
เนี่ย
เฮียครับ
เฮียดุจังเลยอ่ะ
นี่ครับนี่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 
เฮีย
โอ้ย
นี่นี่
ศักดา
เนี่ย
ครับ
ของผมผมชอบแบบ ยาวๆหน่อยไม่อยากสั้นมากครับ
อ่าไม่ใช่ปัญหา
อ่า
นี่
ยาวๆใช่ไหมอ่าเอาไปเลย
นี่ เฮ้ยยาวไปครับเฮียศักดาครับยาว
ไอ้ไม่ยาวงี้
ยาวไป
ยาวไปยาวยาวไปนิดครับ
โอ้ย
อ่า
คือร้านนี้เนี่ยนะครับต้องบอกนิดนึงก่อนว่าคำว่าไส้อั่วเนี่ยแต่ละจังหวัดแต่ละที่จะมีสูตรเรียกว่า
อืม
ใช่ครับ
ใกล้เคียงเฉยๆแต่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ที่นี่เนี่ยความเด็ดมันอยู่ที่เตาเผาซึ่งเป็นเตาดิน
ใช่ครับ
ตอนแรกๆคุณศักดาแกคงตั้งใจซื้อเตาแก๊สอะ
อืม อืมแต่
ใช่ครับ
แต่แก
แกไงฮะแกเลยแกพลาดไป
ไม่มีตังค์ไงแกไม่มีตังค์
ไม่ไม่
แกพลาด
แกฮะ
แกคือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยของของที่เป็นของย่างของปิ้งเนี่ยมันจะต้อง
ใช่ มันถึงจะอร่อย
อืม
มีกลิ่นของการเผามีกลิ่นของถ่านเข้ามา
ใช่ป่ะ
อบมาฮะคุณผู้ชมครับมันจะหอมทั้งหมดเลย
ใช่
อืมถูกต้องฮะ
ตอนนี้เราก็เลยจะลองกันเฮียครับผมทานได้ยังครับ
กินเลยกินเลยกินเลย
กินเลยนะครับเฮียครับครับผม
นี่นะฮะนี่นะฮะดูดิฮะโอ้โหในปริมาณไส้ของเขานะฮะ
อืม
สีสันนะฮะแล้วดูผิวเขาดิครับ
อ่ะโห
โอ้โห
ผมว่ามันต้องหอมกลิ่นไอ้เตาดินของเขานี่แหละ
เหมาะมาก
อือหือ
ไม่ได้พูดเล่นหอมจริงๆท่านผู้ชมมันหอมกลิ่นเตาดิน
นี่หอมเดียว
หอมจริงทำไมครับ
อร่อยด้วย
อร่อยด้วย แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม ต้องชิมนิดนึง
ต้องขิงนิดนึงเนี่ยผมไม่ได้เลยผมกระเทียมเพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่ตอนเช้าแล้วนะครับผมกินกระเทียมได้
อืม อ่ะกินได้แล้วครับรับทานได้
นะครับนิดนึงนะฮะ
อืม อืม
อร่อย
อือหือต้อง
อืม
ต้องพลิกนิดนึงนะครับผมผมต้องพลิก
อืม
อืม
นิดนึง
รู้
เนี่ยผมขออนุญาตกินกระเทียมสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
อือหื
รู้แล้ว
นิดเดียว
อ
ว่าที่เขาบอกมันน้อยมันอร่อยอย่างนี้นี่เองนะ
อือ
ใช่
เนื้อมันแน่นแน่นแน่นจริงๆ
หือ
แล้วเวลาหั่นเนี่ยเวลาหั่นไส้อั่วไส้มันจะไม่แตกนะครับคุณผู้ชมครับเพราะมันอัดแน่นมาก
ไม่ได้ อ่า อืม
อร่อยจริงๆนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปแพร่ลองไปถามหาได้เลยนะครับเจ้าแม่ไซทองนะครับ
อืมอืม อืม อืม นะฮะ
ไม่ใช่ป่ะ
ร้าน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 
ไม่ใช่ครับ
ร้านสวนไซทอง
อ๋อร้านสวนไซทองนะครับชื่อร้านสวนไซทองนะครับไปหาได้เลยรับรองว่าอร่อยเด็ดหนาวหนาวอย่างนี้
อืม อืม
โหเหมาะมาก
จะมีอะไรดี
แล้วบอกได้เลยนะว่ามีข้าวเหนียวแก้มนะโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนชนชนชนก่อนชนไส้กรอกตึ้
นี่นี่นี่
ชน
พูดถึงข้าวเหนียวที่แพร่นี่มีข้าวหลามอร่อยมากเที่ยวหน้าเที่ยวหน้าข้าวหลามนี่ดังที่สุดที่
ง เหรอ
ได้
นี่
จริงเปล่า
เดี๋ยวเอามาให้กิน
เออก็บอกขนาดนี้เลยนะครับ
พูดเป็นเล่น
จริงๆ
ข้าวหลามเผาอะไรก็บอกขนาดนั้น
เขาเรียกข้าวหลามแจ้งครับต้องยาวแล้วก็ใหญ่ริมถนนมีทุกที่
ได้ได้
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดไปแพร่หนาวขนาดนี้มีความสุขอ๋ออะไรนะท่านผู้ชมอยากฟังเพลงเกี่ยวกับแพร่
อืม อ๋อเออ
ได้เลยครับ แพร่นี้
มีบุญ
มีบุญคุณอัน
ไม่เอา
อันใหญ่
ใหญ่
หล
หลวง
วง
แพร่เฝ้าห่วง
มาวัว
ไป
พักสักครู่พบกับสิ่งที่เราแจ้งก่อนครับและเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปสักครู่เดียวครับ ขนมซัมปนีครับ
ค่ะ
ฮะเสร็จเลยเหรอ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
รสชาติสัมปนีที่ถูกต้องนี่คือจะต้องหอมมันแล้วก็ละลายในปากค่ะ
อืม
กินเหมือนนมผิง
อืมกลิ่นมันนมผิง
กินเหมือนนมผิง
แต่ความนุ่มเหมือนอารัว
อืม
หอมมาก
อือหือ
แล้วก็มันไม่ได้หวานจัดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครัวคุณต๋อย